สวัสดีตอนเช้าครับท่านนักลงทุนครับวันนี้วันอังคารนะครับยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับวันนี้พบกับผมแบงค์ไพโรจน์สุนทรโชติครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงกวักหุ้นนะครับแต่เช้าตู่นะครับแต่เช้าตู่เลยอ่าก็เริ่มกันตั้งแต่ประมาณ เก้าโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ครับก่อนอื่นที่รอพี่ๆนักลงทุนเข้ามานะครับขอแจ้งข่าวนะครับผมก็เรื่องของความรู้นะครับของพี่นิพนธ์นะครับ ที เอฟ อี ซี คอร์สสี่บวกหนึ่งนะครับผมของพี่นิพนธ์ก็จะมีตลอดนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่สองวันที่สามวันที่สิบเจ็ดและก็วันที่ยี่สิบสามในเดือนมีนาคมส่วนเดือนเมษายนก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่เอ้ยยี่สิบเอ็ดนะครับขออภัยครับยี่สิบเอ็ดเมษายนคอร์ส ที เอฟ อี ซี นะครับ ที เอฟ อี ซี สี่บวกหนึ่งนะครับของพี่นิพนธ์ มีนาก็สอง สามมีนาสิบเจ็ด สิบ สิบเจ็ด ยี่สิบสามมีนาแล้วก็ยี่สิบเอ็ดเมษายนสนใจครับศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สามหรือทาง ไลน์ นะครับ ไอ ดี ก็ แอท บี แอล แอล เอ็ม ไอ นะครับก็สอบถามกันได้นะครับผม นะครับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปนะครับเมื่อวานปิดไป หนึ่ง เดี๋ยวผมดูนิดนึงฮะวันตลาดหุ้นไทยก็บวกไปนะครับผมอ่าบวกไป แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้เลื่อนอยู่นี่ อ่า โอ้โหข้อมูลเยอะครับหลุดไปอ่า เมื่อวานนะครับผมอ่า หนึ่งหกเจ็ดหนึ่งจุดเจ็ดห้าครับบวกไป สิบสองจุดเจ็ดห้า จุดด้วยกันมูลค่าการซื้อขายก็ ห้าหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทส่วนตลาดหุ้นไทยในวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมไปดูของ โอ๊กนะครับบล.กรุงศรีนะครับก็บอกว่าคาดการณ์นะครับดัชนีวันนี้จะแกว่งตัวอยู่ใน แนวหนึ่งหกหกเจ็ดถึงหนึ่งหกแปดศูนย์นะครับผมโดยแม้ว่าภาวะการลงทุนยังคงได้เซนติเมนต์เชิงบวกจากผลการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับมีความคืบหน้านะครับผมก็สหรัฐก็เตรียมจะขยาย deadline นะครับจากหนึ่งมีนาออกไปนะครับอีกหนึ่งเดือนอย่างไรก็ตามนะครับแรงกดดันจากราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวลงหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรียกร้องให้ทางชาติกลุ่มโอเปกนะครับผ่อนคลายราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้นแรงในช่วงที่ผ่านมาประกอบประกอบนะครับประกอบกับแรงขาย Sell on Fact นะครับหลังผลการประกาศงบครับเงินปันผล สองศูนย์หนึ่งแปด ที่อาจกดดันให้ดัชนีอ่อนตัว นอกจากนี้นะครับก็คาดว่าจะมีการชะลอการลงทุนเพื่อติดตามประธานเฟดแถลงนโยบายการเงินและภาวะเศรษฐกิจต่อสภาคองเกรสในสัปดาห์นี้นะครับเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ภาวะเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทิศทางอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐในช่วงถัดไปอ่า อันนี้ก็เป็นจาก ค่ายของกรุงศรีนะครับกรุงศรี นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ดูนะครับว่าทิศทางตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรอันนี้ก็บอกว่าสิ่งที่จะต้องรู้ในวันนี้นะครับก็คือ ดาวโจนส์ปิดบวกนะครับทำแถลงเจรจาการค้าคืบหน้าเลื่อนเวลาปรับอัตราภาษีนะครับจับตาเฟดแถลงสถานการณ์รอบครึ่งปีราคาน้ำมันดิบนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ ร่วงไป หนึ่งจุด เจ็ดแปด ดอลลาร์นะครับหลังจากทำกดดัน โอเปก ระงับการขึ้นราคาน้ำมันอันนี้ก็เป็นหลักๆนะครับหลักๆที่ติดตามก่อนที่จะเปิดตลาดหุ้นนะครับแต่ว่าข่าวหนึ่งที่เห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์แล้วก็มีการพูดคุยนะครับพูดคุยกันอย่างมากเลยก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับหนีไม่พ้นนะครับเรื่องของ หุ้นนะครับที่มีการประกาศจ่ายปันผลออกมานะครับประกาศจ่ายปันผลออกมานั่นก็คือหุ้นของ อ่า นะครับผม Noble House นั่นเองนะครับผม Noble นั่นเองครับก็ เมื่อวานนี้ครับราคาก็วิ่ง กระจุยกระจายครับพุ่งไปเลยนะครับผม ก็บอกว่า Noble Development นะครับหรือว่า Noble นั่นเองสร้างเซอร์ไพรส์นะครับจัดหนักจ่ายเงินปันผลนะครับงวดเก้าเดือนนะครับสำหรับผลการดำเนินงานตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สามสิบกันยาปีหกหนึ่งครับจ่ายปันผลมากถึง หกจุด เก้าศูนย์ บาทนะครับผมคิดเป็นผลตอบแทนถึง สามสิบสี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของราคาหุ้น ยี่สิบ บาทณวันที่บอร์ดมีมติให้จ่ายเงินปันผลก็คือวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับปกติปันผลก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ Noble นะครับทำใจป๋านะครับ สร้างสถิตินะครับจ่ายผลตอบแทน สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับผมก็บอกว่าสร้างความฮือฮาเลยนะครับในบรรดาของบริษัทจดทะเบียน เขาบอกว่าหลายๆคนนะครับก็อยากทราบเหตุผลว่าทำไมทำไมนะครับจ่ายหนักขนาดนี้ก็เลยนี่แหละครับมีทางสื่อมวลชนไปสอบถามนะครับทางคุณกิติธนากิจอำนวยนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารและก็ ผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับก็ออกมาบอกว่า สาเหตุนะครับสาเหตุที่จัดหนักจ่ายปันผลนะครับถึง หกบาทเก้าสิบ ก็บอกว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทนะครับไม่ได้จ่ายเงินปันผลซึ่งคุณกิติเองซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นก็ไม่รับเงินปันผลเช่นกันก็บอกว่าที่ไม่มีการจ่ายปันผลในช่วงที่ผ่านมาก็คือผู้ถือหุ้นกลุ่มหนึ่งครับก็โหวตว่าไม่ต้องจ่ายแต่ว่าหลังจากที่กลุ่มผู้ถือหุ้นรายดังกล่าวได้มีการออกไปแล้วก็ทางคุณกิตินะครับเข้ามาซื้อหุ้นเพิ่มนะครับก็เลยต้องมีการจ่ายปันผลให้สะสมกับห้าปีที่ผ่านมาที่ อดเงินปันผลนะไม่มีการจ่ายเพราะจ่ายก็จ่ายหนักเลยส่วนสาเหตุต่อมาเขาบอกการจ่ายปันผลที่มากขนาดนี้ก็บอกว่าต้องมีสภาพคล่องดีไม่ติดขัดเงินปันผลไม่ได้จ่ายจากเงินสดของบริษัทนะครับแต่จ่ายจากกำไรสะสมที่ไม่ได้จ่ายเลยมาห้าปีหลังจากครับก็จะมีการจ่ายครั้งนี้ก็สามารถที่จะจ่ายในงวดต่อๆไปได้นะครับผมแต่จะจ่ายมากขนาดนี้อีกหรือไม่ก็ต้องดูต่อไปนะครับผม ส่วนเหตุผลต่อมาเหตุผลต่อมาคือบอกว่ายอดขายที่รอการโอนซึ่งขายไปแล้วตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็เงินเนี่ยจะสามารถโอนเข้ามาในช่วงไตรมาสที่สองของปีหกสองนะครับประมาณ สี่พัน ล้านบาทอ่านี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่บอกว่ามีเงินสดพอสมควรสภาพคล่องดีแล้วก็มีเงินรายได้ที่จะรอโอนเข้ามา โดยสรุปนะครับโดยสรุปก็บอกว่าเงินปันผลที่จ่ายออกไปยังน้อยกว่าสินทรัพย์ที่มี จากกำไรสะสมนะครับเงินปันผลเนี่ยยังน้อยกว่าสินทรัพย์ที่เป็นเงินสะสมไว้ไม่ใช่จ่ายจากเงินสดดังนั้นนะครับผู้บริหารก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงสภาพคล่องมีสภาพคล่องแน่นอน เงินปันผลนะครับนอกจากผู้ถือหุ้นแล้วทางคุณกิติซึ่งเป็นผู้บริหารแล้วก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยได้รับนะครับเขาบอกว่าจำนวนถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาททีเดียวนะครับ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทโดยเงินที่ได้จากเงินปันผลนี่นะครับคุณกิติก็บอกว่าส่วนหนึ่งจะไปใช้หนี้เงินที่กู้มาซื้อหุ้น นะอีกส่วนหนึ่งก็เก็บไว้เพื่อที่จะรอซื้อราคาที่ดินนะครับที่มีราคาที่ถูกลงตามภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับก็จะเอาไปทำบุญเขาบอกว่าที่ผ่านมาก็มีการบริจาคให้กับโรงพยาบาลต่างๆไปบ้างแล้ว ในวัย หกสิบห้า ปีคุณกิติก็บอกว่าคงที่จะไม่คิดที่จะหาอะไรทำไปมากกว่านี้แล้วอ่าก็มีเงินประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทจากเงินปันผลนะครับก็เอาไปใช้หนี้เงินกู้นะครับที่มาซื้อหุ้นไปซื้อดินที่ดินนะครับเก็งกำไรแล้วก็ไปบริจาคนะครับ ทำบุญทำทานบ้างเอาละครับคุยถึงเรื่องการจ่ายแบบป๋าๆไปแล้วครับเดี๋ยวในช่วงนี้เรามาคุยกับคุณเบนครับคุณมยุรีโชวิการนะครับผมรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าสวัสดีครับพี่เบนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเมื่อกี้เกริ่นถึงโนเบิลครับพี่เบนเมื่อวานใจป๋าจ่ายไปหกบาทเก้าสิบต่อหุ้นโอ้โหทำให้ราคาหุ้นวิ่งกระจุยกระจายไปเลย เขาบอกว่าประมาณคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหผมเสียดายซื้อไว้สักร้อยหุ้นก็ดีพี่เบนไม่ได้ซื้อเลย
ก็เป็นว่าจริงๆมัน มันน่าจะเป็น planning ก็คือแผนทางด้านการลงทุนของผู้ถือหุ้นใหม่
ครับ
ถ้าจำกันได้ Noble มีการเปลี่ยนโครงสร้างผู้ถือหุ้นไป
ครับ ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็
อืมครับ
พอเข้ามายังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ก่อนหน้านี้ก็เรียกว่าสัก ประมาณสักกลางเดือนกุมภาพันธ์ได้มั้งคะก็มีการเรียกเชิญ analyst หรือว่านักวิเคราะห์นะคะของโบรกเกอร์เนี่ยเข้าไปคุยในเรื่องของแผนธุรกิจ
ครับ
นะคะแล้วก็หลังจากนั้นอีกสองสัปดาห์มาก็คือประกาศงบแล้วก็เงินปันผลก็คือเมื่อวันศุกร์
อืม อือฮึ
นะคะที่ประกาศออกมามันก็ เป็นว่ามันมันคงเป็นลักษณะของเอ่อการ วาง planning ของเขาในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นเป็นเหมาะในมุมนั้นทีนี้การเดรนเงินสดออกจากบริษัทแล้วเนี่ยก้อนนี้ภาพจากนี้ไปในการทำธุรกิจจะเป็นอย่างไรนั่นคือจุดที่เราคงจะต้องตามดูกันต่อค่ะจะคือ happy กับเงินปันผลไหมในระดับนี้เนี่ยก็ถามว่าโอ้โหคงคงคงไม่เห็นบริษัทไหนที่จ่ายกันขนาดนี้หรอกแต่ว่าภาพจากนี้คือจ่ายเสร็จแล้วอะแล้วจากนี้จะเป็นยังไงนั่นแหละคือประเด็นมากกว่า
ครับผม แต่ทางผู้บริหารเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ทางสื่อคร่าวๆนะว่าเงินเนี่ยสภาพคล่องไม่มีปัญหาเพราะว่าที่ขายไปแล้วเนี่ยแล้วก็จะมีเงินเข้ามาในไตรมาสสองก็อีกประมาณ
ค่ะ
สี่พัน ล้านเนี่ยเขาบอกประมาณนั้น
ก็ต้องไปต่อยอดนะคะคือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เองเนี่ยมันไม่ใช่ว่าสร้างหนึ่งตึกเสร็จรับโอนเสร็จแล้วเงินจะอยู่ในบริษัทนิ่งๆถูกไหมคะมันต้องมันต้องมีการเหมือนคล้ายๆกับ
ครับ อืม
planning แล้วว่าเพราะว่า Noble ส่วนใหญ่อะเป็นตึกเป็นคอมเป็นคอนโดมิเนียม
คอนโดครับอืม
คอนโดเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณสองปีถูกไหมคะเพราะนั้นเองเนี่ยมันมันจะต้องมีการต่อยอดต่อเนื่องไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าพอพอหยุดแล้วมันไม่มีโครงการอื่นต่อมันจะเป็นฟันหลอ
ครับ อืม อือฮึครับ
นะคะแล้วก็เข้าใจว่า Noble เองเนี่ยมีพื้นที่หรือว่ามีที่ดินเปล่าใน ซี บี ดี ก้อนใหญ่อยู่ชิ้นหนึ่ง
ครับ
อาจจะมีการขายออกมาเป็นล็อตถัดไปที่ที่จะรับรู้ได้อย่างเร็วนะคะคือรับกำไรได้อย่างเร็วเนี่ยก็คงจะอาจจะเห็นกันในช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันก็เขาก็คงจะเอ่อเร่งในเรื่องของการทำกำไรตรงนี้เนี่ยระยะในระยะสั้นก็
อือฮึ ครับ อือฮึ
asset อะไรที่ที่ที่คิดว่ามันจะไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์เนี่ยก็ขาย นะคะแล้วก็บันทึกเป็นกำไรส่วนภาพระยะกลางถึงยาวกับการพัฒนาโครงการเนี่ยก็คงจะต้องตามดูกันต่อด้วยเหมือนกันเพราะว่าก็ต้องบอกว่ากลุ่ม property เองเนี่ยตั้งแต่ใหญ่สุดเลยกลุ่ม Line and House Q House เนี่ยเขาก็ค่อนข้างระมัดระวังกับเรื่องของแผนในปีนี้เพราะว่าโครงการตัวมาตรการใหม่ของแบงก์ชาตินะคะแอล
ครับ อือฮึ ครับ
ที วี เองที่จะเริ่มกันในเดือนเมษายนเนี่ยเขาก็ยัง ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตลาดจะ reaction อย่างไรเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในแง่ของการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในช่วงไตรมาสสอง
อืม
สามเนี่ยมันคงเป็นการวัดพอสมควรเหมือนกันว่าในระยะกลางคือหนึ่งปีจากตรงนี้ไปเองเนี่ยจะมีลักษณะอย่างไรการแข่งขันจะเป็นอย่างไรการทำธุรกิจการเปิดโครงการคอนโดมิเนียมจะได้รับการตอบรับได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้มันจะเป็นโจทย์สำหรับ
อืม
คนทำ developer แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนตัว
ครับ
Noble ด้วยเหมือนกันกับทีม ผู้บริหารหรือว่าทีมผู้ถือหุ้นใหม่เนี่ยจะมีแผนอย่างไรต่อ
อือฮึ ครับผมอ่าก็จับตาดูต่อไปเพราะว่าปีนี้อสังหาก็หลายๆบริษัทก็ต้องเขาเรียกว่าไงปรับตัวใช่ไหมพี่เบนเพราะว่า
ค่ะ ใช
อย่างรายใหญ่ๆก็บอกว่าไม่ใช่อสังหาแย่แต่มันเป็นการคล้ายๆหดตัวมันก่อนผมก็คุยกับผู้บริหารท่านหนึ่งเหมือนกันก็บอกว่าต้องมีการปรับแผนปรับแผนอ่าอ่ะก็เดี๋ยวรอดูต่อไปแต่ถ้าใครได้รับเงินปันผลไปแล้วก็ดีใจด้วยนะพี่เบนนะ
่ ค่ะ ค่ะก็ก็ยินดีด้วยกับคนที่ที่มีโนเบิลนะคะก็คือโอ้โหเรียกว่าได้รับปันผลแบบเมื่อวานไปแล้วล่ะ
<laughs> หกบาทเก้าสิบ ครับอืม ครับ
นะคะไม่ต้องรอถึง
อืม
เอ็กซ์ ดี ก็ได้
<laughs> ครับผมได้สองเด้งได้สองเด้งเนี่ยราคาก็ไปปันผลก็มาอ่ะพี่เบนครับมาดูภาพรวมของตลาดดีกว่าครับวันนี้ทิศทางตลาดหุ้นไทยหลังจากเมื่อวานเปิดมาก็บวกไปได้สวยพอสมควรหัวรวมก็หนาแน่น
ค่ะ ค่ะ
ห้าหมื่น กว่าล้านบาทวันนี้ทิศทางตลาดหุ้นไทยจะเป็นยังไงครับพี่เบนครับ
คือมองว่าตลาดตรงนี้มันถ้ามองกันในแง่ของสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยเมื่อวานนี้มันเบรกไอ้ตัวหนึ่งหกหกหกนะคะตองหกเนี่ย
ครับ อืม
ออกไปละก็คือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันทะลุไปละนะคะมันก็เลยทำให้ภาพโดยรวมเนี่ยในเชิงของมุมมองทางด้านเทคนิคเองเนี่ยมันดูดี
ครับ
นะคะมันดูดีแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าตลาดหุ้นแรลลี่มาประมาณ หนึ่งสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาคือขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ขึ้นแล้วก็พักไม่ได้มีย่อแรงๆเลย
ครับ
นะคะวันนี้ก็คิดว่าตลาดโดยรวมเนี่ยอาจจะไปตันนะคะหรือว่าอาจจะแบบ เรียกว่าไปตื้อๆนะคะตรงแถวประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เนี่ยถ้าเกิดว่าลอยขึ้นไปเปิดลอยขึ้นไปก็คงไม่ยังไม่ผ่านหรอกแล้วเผอิญว่าในภูมิภาคเอเชียถ้าเช้านี้เราดูกันเนี่ยแดงกันหมดนะคะก็มีการขาย sell on fact จากเรื่องของเอ่อมุมมองของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะคะกับเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนที่มีพัฒนาการในเชิงบวกก็เลยมีโดน
ครับ
sell on fact ออกมาในเช้าวันนี้วันนั้นเนี่ยตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเปิดแบบซึมตัวลงนะคะ sideway ออกด้านข้างมากกว่านะคะแต่ถามว่าจะลงแรงๆไหมเราไม่คิดว่าจะลงแรงนะคะก็คงจะเอ่อเรียกว่าอาจจะเป็นตลาดที่อาจจะ
อือฮึ
sideway นิดนึงละอาจจะลงไปแถวประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะคะคงจะแกว่งอยู่ตรงนี้ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จนถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุดนะคะแล้วก็หุ้นใหญ่นะคะที่ขึ้นมาดีๆในช่วงก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าแน่นอนวันนี้ คนที่มีกลุ่มพลังงานวันนี้คงคงจะกังวลกันนิดนึงนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้คุณโดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาพูดแล้วว่าเขาไม่โอเคเลยนะกับราคาน้ำมันในระดับนี้นะคะเพราะนั้นเองเนี่ยกลุ่มพลังงานวันนี้ก็อาจจะโดนนะคะขายทำกำไรกันออกมาบ้างนะคะแต่ว่าเรามองว่าหุ้นที่ safe สุดในช่วงนี้คงหนีไม่พ้นก็คือหุ้นปันผล
อือฮึ
นะคะหุ้นปันผลเนี่ยจะเป็นอะไรที่ safe ที่สุดละ
ครับ
นะคะในมุมของเราอะนะคะถ้าเกิดว่า คนที่อยากจะเป็นลักษณะถ้าเกิดว่าอยากจะขายทำกำไรหุ้นกลุ่มพลังงานปิโตรที่ขึ้นมาดีๆหาที่พักเงินก็ปันผลนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่เล่นรอบนะคะเล่นรอบเลยงั้นคุณรอซื้อแถว
อืม
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ และถามว่าจะซื้อหุ้นอะไรเนี่ยก็ต้องบอกว่ากลุ่มในส่วนของตัว กลุ่มพลังงานก็ยังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจโดยเฉพาะพวกกลุ่มปิโตรเคมีนะคะที่ปีนี้ก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยขึ้นมาประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีนี้นะคะแต่ว่ากลุ่มปิโตรเนี่ยแทบไม่ขึ้นเลยนะคะก็เป็นกลุ่มที่
ครับ
laggard เมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นๆนะคะ
อือฮึ ก็ยังได้อยู่นะครับพวกปิโต
ค่ะ
ครับผม
ก็มอง แอล วี ไอ วี แอล อะค่ะเพราะว่าพี
ไอวีแอล ใช่ไหมครับพี่
ที จีจี ขึ้นมาเยอะละตรงนั้นเป็นมองว่า
อือฮึ
ไอ วี แอล น่าจะเป็นตัวตัวต่อยอดของของตัวกลุ่มปิโตรอะค่ะ
ครับผม อ่าแล้วถ้าเป็นตัวเล็กๆครับพี่เบนมีตัวไหนไหม
สำหรับตัวเล็กๆนะคะวันนี้จริงๆเนี่ยงบก็ออกมากันแทบจะหมดแล้วอะนะคะก็ตัวที่งบออกมาดีๆก็วันนี้มีอยู่สองตัวคือ
ครับ
อี เค เอส นะคะโรงโรงพยาบาลนะคะกำไรก็ออกมาดีกว่าคาดนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น
เอกชัยใช่ไหมครับอืม ครับ
ที คิว เอ็มนะคะก็เป็นโบรกเกอร์ประกันภัยนะคะก็ก่อนหน้าก็ราคาก็สวิงพอสมควรมีขึ้นปรับฐานลงมาแรงๆนะคะก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็ทำเอาใจหายใจคว่ำอยู่เหมือนกัน
อือฮึ ครับอืม ครับ
นะคะก็กำไรก็ออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะดีกว่าคาดประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะแล้วก็แนวโน้มปีนี้น่าจะเห็นการเติบโตได้ดีต่อด้วยนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยยอดขายรถยนต์
อืม
ดีมากถูกไหมคะแล้วส่วนใหญ่คนที่ซื้อรถยนต์คันแรกเนี่ยจะฟรีประกันภัยคันปีแรก
อือฮึครับ ต้องมีประกัน ใช่ครับอืมครับ
ปีที่สองคุณต้องซื้อเองละ
อืมอืม
นะคะทีคิวเอ็ม
ครับ
เนี่ยก็เป็นโบรกเกอร์รายใหญ่นะคะของอุตสาหกรรมด้วยก็น่าจะได้อานิสงส์เชิงบวกนี้ค่ะ
ครับ อืมก็สองตัวสำหรับหุ้นเล็กๆกลางๆครับ
ค่ะ
โรงพยาบาลเอกชัยกับ ที คิว เอ็ม นะครับผม
ค่ะ
ครับผมส่วนฟิวเจอร์นะครับพี่เบนเปิดย่อลงมานิดยังไงดีครับ
เอ่อในส่วนของตัวฟิวเจอร์นะคะตอนนี้เปิดมาที่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้านะคะก็เอ่อเป็นมองในในส่วนของตัวซีรีส์
ครับ
S นะคะก็เอ่อ
ครับ
คือมีแนวรับอยู่ประมาณหนึ่งหนึ่งศูนย์สองนะคะก็พันร้อยแล้วกันเอาตัวเลขกลมๆนะคะพันร้อย
พันร้อยนะครับ อืมครับผม
นะคะก็อาจจะไปรอ Open Long กันตรงนั้นนะคะเพื่อที่จะเด้งเพราะว่าวันนี้มันคือตอนถ้าเกิดว่ามองกรอบก็คือพันร้อยถึงพันหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้าค่ะ
ครับผม
ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันเปิดย่อลงมาใกล้ๆพันร้อยเนี่ยก็น่าจะเปิด Open Long
อือฮึ
นะคะเพราะว่าเช้านี้มันมันเปิดย่อลงมาแล้ว sentiment โดยรวมในภูมิภาคมันมันมีการปรับตัวลงมาแรงขายทำกำไรก็เน้นในฝั่ง long ดีกว่าค่ะ
ครับเน้นย่อลองนะครับพี่เบนย่อลอง
ค่ะย่อ long ดีกว่าค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามองกลับไปในคืนนี้จริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามีมีมี issue ก็คือมี evidence ก็ประธานเฟดนะคะจะมีให้แถลงภาพรวมเศรษฐกิจกับสภาคองเกรสนะคะในคืนนี้เนี่ยซึ่ง
ครับ อือฮึ อือฮึ ในคืนนี้
ซึ่งก็เดาว่าก็คงน่าจะไปในสัญญาณที่กังวลกับเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าเรื่องของตัวเลข พี เอ็ม ไอ เองก็ออกมาชะลอตัวนะคะตัวเลขเศรษฐกิจในไตรมาสที่สี่เองก็เริ่มเห็นสัญญาณแล้วแล้วเราอย่างอย่างหนึ่งที่มันใกล้ที่สุดเลยก็คือผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริการอบนี้เองก็ก็ไม่ได้สู้ดีนักนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าประธานเฟดอาจจะออกมาในโทนที่
อืม อือฮึ
เศรษฐกิจอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้น แล้วก็อาจจะกลายเป็นจุดที่ทำให้ตลาดอาจจะแบบคาดหวังว่าปีนี้เนี่ยเฟดอาจจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะคะ
อืม อืม
แล้วก็รวมถึงตัวทิศทางดอลลาร์เองเนี่ยถ้าโทนออกมาเป็นการผ่อนคลายเนี่ยทิศทางดอลลาร์ก็จะอ่อน พอดอลลาร์อ่อนเนี่ยมันก็จะมีผลในเชิงบวกกับตลาด emerging market หรือว่าตลาดเกิดใหม่ แล้วก็รวมตัวตลาดหุ้นไทยด้วย
ครับผมอ่า
ค่ะ
ตลาดหุ้นก็เปิดมาก็อย่างที่พี่เบนบอกกันนะครับผมก็ วันนี้ตอนนี้เท่าไหร่หนึ่งหกหกหกใช่ไหมครับ ลบไปห้าจุดห้าศูนย์
ค่ะหนึ่งหกหกหก
จุดด้วยกัน อ่าก็
ค่ะ ก็เป็นเส้นเส้นสองร้อยวันที่เมื่อกี้เราคุยกันไว้เมื่อวานนี้มันทะลุตรงนี้ไปละ
ครับ ครับ
ก็คงจะประคองสถานการณ์อยู่แถวนี้อาจจะมีหลุดระหว่างทางอยู่บ้างค่ะแต่ว่ามันเป็นว่ามันมันไม่ได้ลงไปแรงๆแล้วล่ะ
อืม
มันคงจะเป็นการย่อไซด์เวย์แล้วก็
อืม ย่อ ออกข้างใช่ไหมครับพี่อืม
ขยับขึ้นต่อใช่ใช่น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ
อืม อ่ะโอเคก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันวันนี้ขอบพระคุณนะครับพี่เบนครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนั่นก็พี่เบนนะครับคุณมยุรีโชวิการนะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้านะครับผมพี่เบนก็มองไว้ว่าวันนี้ตลาดก็น่าจะเป็นอ่อนตัวนะครับแล้วก็เป็นไซด์เวย์ออกข้างเส้นเฉลี่ยสองร้อยวันที่พี่เบนบอกครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก นี่นะครับผมหกสามตัวส่วน Future Series H นะครับ เอช ห้าสิบ เอช สิบเก้า พี่เบนก็ให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับรอ Open Long นะครับเป็นย่อ long แถวๆนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตลาดหุ้นนะครับก็ตอนนี้ลบลงไป สี่จุดเก้าห้า จุดนะครับผมอันดับหนึ่งครับ Beauty ครับ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ ครับวันนี้ลบลงไปห้าสิบสตางค์ ซี พี โอ แปดสิบ บาทลบลงไปยี่สิบห้าสตางค์ปูนใหญ่ครับยืนอยู่ที่เดิมครับสี่ร้อยเจ็ดสิบหกบาทปตท.ครับลบลงไปห้าสิบสตางค์ครับสี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ จี ซี นะครับลบลงไปเจ็ดสิบห้าสตางค์เหลือเจ็ดสิบสามบาทห้าสิบ สผ.นะครับกลุ่มปตท.มาสามตัวติดนะครับลบลงไปสองบาทครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับผม มี ซี บี จี นะครับ ซี บี จี ก็เมื่อวานก็บวกนะครับวันนี้ก็ยังไปต่อนะครับหนึ่งบาทยี่สิบห้าครับราคาอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทด้วยกันสำหรับ ซี บี จี นะครับผม ที คิว เอ็ม ก็เป็นหุ้นที่พี่เบนให้ไว้นะครับ ที คิว เอ็ม ยี่สิบสี่บาทห้าสิบวันนี้บวกขึ้นมาหกสิบสตางค์ด้วยกันนะครับผมก็เป็นหุ้นที่พี่เบนแนะนำไว้เหมือนกันนะครับ ที คิว เอ็ม กับ อี เค เอช นะครับผมโรงพยาบาลเอกชัยส่วนตัวใหญ่ก็ ไอ วี แอล นะครับลองจับตาดูเอาละครับเดี๋ยวในช่วงนี้หมดเวลาครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับช่วงหน้าก็เป็นช่วงหุ้นทิ่มตานะครับก็เช่นเคยครับทุกวันอังคารพบกับคุณแชมป์พงษ์พัฒน์ครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ